สวัสดีครับ นายนินิวนะครับ นินิวได้เป็นพนักงานผู้ชายที่คอยหา location การถ่ายทำของรายการที่เกี่ยวกับเรื่องผี หรือสิ่งลี้ลับใน YouTube นี่แหละครับ ในวันหนึ่งในวันนั้น นินิวก็ได้เดินไปหาสถานที่ถ่ายทำรายการ หรือไปหา location ในซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง เหมือนเดิม วันนั้นนายนินิวเดินเดินไปด้วยความเหนื่อยล้าซัดเสียเต็มกำลังจนนินิวเองนั้นได้เดินมาหยุดปาดเหงื่อ ที่หน้าตึกหอพักร้าง4ชั้นแห่งหนึ่ง โดยที่นินิวเองนั้นได้เหลียวเห็นชายขี้เหล้าอยู่คนหนึ่งที่ดูแล้ว เขาน่าจะมาพักเหนื่อยที่ร่มไม้ข้างๆตึกนี้เหมือนกัน ต่อมาทันใดนั้น นินิวเองนั้นก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปคุยและทักทายกับชายลุงขี้เมาคนนั้น สวัสดีครับ คุณลุงมานั่งพักเหนื่อยหรอครับ เสียงของนินิวเอ่ยขึ้นใช่แล้ว พ่อหนุ่ม ลุงก็มานั่งตรงนี้ทุกวันนั่นแหละ ต่อมาหลังจากนั้น ลุงขี้เมาคนนั้นก็เลยรินเหล้าใส่แก้วพลาสติก ประมาณครึ่งแก้วแล้ว ลุงแกก็เทเหล้าลงพื้นพร้อมกับพูดว่า ใครอยู่ตรงนี้ตอนนี้ ก็มากินเหล้านี้ด้วยกันนะเว้ย ตอนนั้นเมื่อนินิวเห็นอย่างนั้น นินิวจึงพูดกับลุงขี้เมาคนนั้น แบบตกใจขึ้นมาทันทีว่า ลุงลุงลุงครับ ลุงเทเหล้าทิ้งทำไมหรอครับ แล้วลุงพูดกับใครหรอครับ ว่าให้มากินเหล้าด้วยกัน นะครับ เสียงของนินิวถามลุงแกไป ลุงก็พูดบอกกับสิ่งที่อยู่ในตึกร้างนี่แหละ ต่อมาส่วนนินิวเองนั้นก็ได้ แต่ทำหน้าฉงนสงสัยแล้ว ลุงขี้เมาคนนั้นก็ได้พูดเพิ่มขึ้นมาอีกว่า ไอ้หนู ถ้าลุงจะเล่าอะไรให้ฟังเนี่ย หนุ่มจะฟังไหมล่ะ เสียงของลุงแก่ขี้เมาพูดขึ้นฟังสิครับ ลุงมีเรื่องอะไรหรอครับ สมัยก่อนนะ ตึกร้างที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะ ตึกนี้นะ มันเคยเป็นหอพักรวมเก่าเมื่อสมัยก่อนไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็มาเช่าหอพักนี้พักกันจนเต็มทุกห้องเลยแหละ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนมาถึงวันหนึ่งได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละครับ เขาได้ผูกคอตนเองกับเสาเหล็กตรงทางขึ้นบันไดชั้นสอง เมื่อเขาผูกเสร็จแล้วเขาจึงกระโดดลงมาจากบันไดชั้นสองเพื่อให้เชือกตึง จนเขาขาดใจตุยไป แล้วเมื่อเวลาต่อมาก็เริ่มมีคนในหอพักเห็นผู้หญิงคนนั้นผูกคอตุยที่บันไดชั้นสองมากขึ้น และเมื่อเวลาก็ผ่านไปวิญญาณของเธอ จึงเริ่มเฮี้ยนหอพักนี้ จึงค่อยๆเริ่มขาดคนเข้ามาพัก หอพักจึงเริ่มขาดทุน ต่อมาสุดท้ายหอพักนี้ก็เลยต้องปิดกิจการลง ปัจจุบันนี้ก็มีพวกกลุ่มวัยรุ่นมาเล่นพิเรนพิเรนตลอดบางกลุ่มก็เจอดีบ้าง หรือว่าบางกลุ่มก็ไม่เจออะไร แต่ว่าคนแถวนี้ถ้าหลัง6 โมงเย็นปุ๊บ พวกเขาจะไม่กล้าเดินผ่านหอพักร้างนี้เลย จากนั้นเมื่อนินิวได้ฟังเรื่องเล่าของคุณลุงแกจบแล้ว นินิวจึงขอตัวจากลุงแกกลับบริษัทต่อไป ต่อมาขณะที่นินิวเดินเดินอยู่ริมถนนหน้าหอพักร้างแห่งนั้น จู่ๆมันก็ได้มีแม่ค้าหมูปิ้งรถเข็น เข็นหมูปิ้งผ่านมาแล้ว จู่ๆนินิวจึงเห็นว่าแม่ค้าคนนั้นเขาได้เอาหมูปิ้งใส่ถุง แล้วโยนหมูปิ้งในถุงนั้นเข้าไปที่หน้าหอพักร้าง เมื่อนินิวเห็นอย่างนั้น นินิวจึงเอ่ยถามแม่ค้าขึ้นมาทันทีว่า แม่ค้าครับ แม่ค้าโยนหมูปิ้งทิ้ง ทำไมหรอครับ แม่ค้าคนนั้นจึงหันมาตอบนินิวว่า ฉันไม่ได้โยนทิ้งฉันโยนให้คนที่นี่เขานะพอดีเขาชอบกินกันนะ จากนั้นนินิวเลยเดินกลับบริษัทไป ต่อมาเมื่อนินิวกลับถึงบริษัทนินิวจึงเอาเรื่องหอพักร้างแห่งนั้น เข้าที่ประชุมว่าพวกของนินิวและแขกรับเชิญของรายการควรจะไปล่าท้าผีที่นั่นดีไหม ต่อมาทางห้องประชุมจึงมีคำสั่งลงมาว่าให้นินิวและพวกทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่อง location หรือไปสำรวจพื้นที่หน้างานกันเสียก่อน และพื้นที่หน้างานที่ว่ากันนั้นคือ หอพักร้างแห่งนั้นนั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเวลาบ่าย 3ของวันนั้นเอง นินิวและพวกที่เกี่ยวข้องก็ได้พากันขับรถไปที่หอพักร้างแห่งนั้น ลืมบอกไปครับว่าวันนั้นเป็นวันพระพอดี แต่เมื่อพอนินิวและทีมงานเดินทางไปถึงยังหอพักร้างแห่งนั้น คนที่สื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้จึงพาทุกคนตั้งโต๊ะเซ่นไหว้เจ้าที่ และภูตผีต่างๆที่นั่นหลังจากนั้นแล้ว ทุกคนจึงพากันเดินตามหลังคนที่มี sixth sense เข้าหอพักร้างไปกันอย่างช้าช้าๆจากที่นินิวดูด้วยสายตาเปล่าแล้ว ตึกแห่งนี้ค่อนข้างเก่าและดูทรุดโทรมเป็นอย่างมาก แต่ตึกแห่งนี้ก็ยังมีโต๊ะเก้าอี้วางเรียงรายกันอยู่บ้าง เมื่อทุกคนเข้ามาในหอพักทางซ้ายมือ มันจะเป็นบันไดที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นิวเล่าว่า ตามฝาผนังที่เป็นสีขาวโพลนนั้น มันได้มีคราบสีเหลืองเหลืองไหลเยิ้มลงมาเป็นทาง เมื่อทุกๆคนได้เห็นอย่างนั้นแล้ว พี่เอกพี่คนที่มี sixth sense จึงได้พูดเสริมขึ้นอีกว่า โอ้โห ที่นี่ของแรงมากนะ น้องๆตอนนั้นทุกคนเลยได้แค่ดันดันหลังกันและกันให้เดินต่อไป แต่ฉับพลัน จู่ๆมันก็ได้มีเงาของหญิงสาวผมยาวคนหนึ่งปรากฏขึ้น และกำลังเดินเข้ามาในตึกอย่างช้าๆ ตอนนั้นมันจึงทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ เมื่อร่างของหญิงสาวคนนั้นโผล่ขึ้นมา แล้วหญิงสาวร่างนั้นจึงเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ทราบว่า เธอนั้นได้เป็นน้องสาวของผู้หญิงคนที่เสียชีวิต แล้วเธอนั้นจะเอาของมาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณพี่สาวที่นี่ทุกๆวันพระ ขอบคุณครับ